Yeah. Good morning. Now in my garden, I give water every morning.
Yes.
Give water every morning to grow all the things in the garden. You can see over there we have pepper, tomatoes, many things, beans,
Yes. Yes.
corn,
Are you happy?
cucumbers. Yes, I'm very happy.
What is this? What is kind of vegetable?
This pumpkin,
Pumpkin.
Pumpkin, yes.
บะอันนี้อันบักฟักทอง บักอึนะ ภาษาอีสานเขาเอิ้น อันนี้ก็น้าน้อยเด็ดไปกิน เด็ดยอดไปกินเจ็ดเทื่อแปดเทื่อแล้วนะกำลังเริ่มเป็นหมาก
I give water here.
Here, this side, darling.
What, what about this?
Every morning
Yes,
when you wake up, you give garden.
yes. Before my breakfast, I give breakfast to the
Yes. <laughs>
planets.
Before breakfast, I give breakfast. So you have the baby pumpkin?
I think so.
Yes, I, we have one. I saw this. You come see here. มีลูกบักอึพร้อมเด้นี่ บักอึกำลังเริ่มเป็น เบิ่งเด้อข้อยจะเอาให้เบิ่ง
Yeah,
This inside.
yeah.
โอ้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  Be careful water. นี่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 ใส่ล่ะ มันซ่อนมันแอบมันเด้ ลูกบักอึ <laughs> ฟักทองกำลังเป็นลุงมื้อนี้เบิดทุกมื้อ อันนี้ก็กำลังขึ้นหน่วยบ่รู้มันสิขึ้นได้ดีหรือบ่เนาะ I'm not sure is uh, can grow enough.
You see here?
Yes, I see. It's baby pumpkin. ยอดมันดีดีกินแซ่บนี่แหละ เอามานึ่งกินเอากับป่นกับ
Okay,
แจ่ว
here enough. Let's go there.
What is this?
This cucumber.
Oh, cucumber.
Take picture.
<laughs> Yes, I take picture now. I take video. I follow video now, darling.
Okay.
อ่าฮะเพิ่นก็สิมาหดผักแบบนี้ทุกมื้อ We can we we come see is have baby or not today. ทุกมื้อก็สิเข้าอันมามาเช็ก มาเช็กเบิ่งว่า ผลิตผล ผลิตผลที่เพิ่นปลูกไว้ บักแตงกวานะคะ มันเป็นหมากบ่ <laughs> หานะคะ หา รู้สึกสิเห็นอยู่หน่วยสองหน่วย นี่เด้ โอ้ มีบักแตงกวาพร้อม เอาเด็ดเลย You see cucumber <laughs> fresh fresh from the garden.
Fresh, fresh.
This for whom?
For you.
Yeah, <laughs> for Moni. ถ้ามีหน่วยหรือสองหน่วยในแต่ละมื้อก็จะเอาไว้ให้เพิ่นกินนะคะ เฮาก็เสียสละ เพราะเฮามีเฮากินยอดบักอึเพิ่นบ่กิน <laughs> And this one, what is this?
I don't know.
Bean. บางเทื่อก็
No, the long one.
อ่า the long one ว่าซั่น ลุง
White, white,
white white bean, right?
white.
White bean, the wrong one. บางเทื่อก็สับสน เพราะว่าปลูก ซื้ออันเมล็ดพันธุ์ปลูกมาหลายชนิด ปลูกแล้วก็บ่รู้ว่าผักอิหยังเป็นผักอิหยัง <laughs> ต้องรอให้มันใหญ่จนมันเป็นผลจั่งสิรู้ เพราะเราก็บ่แม่นมืออาชีพ แต่ว่าลุงเพิ่นก็จะมัก เช้าๆเพิ่นก็จะมาปลูกผักแบบเนี้ยล่ะค่ะ เพิ่นก็จะมาออกกำลังกาย งานอดิเรกเพิ่น นอกจากปลูกผัก เพิ่นก็เฮ็ดอาหาร We hope it will have baby นะ
Yeah, no, not yet.
Not yet, yes.
Not yet. I'm waiting.
Yes, this how many months you grow this?
Two months.
Two months, but no have baby now.
Not yet.
Yes. อ่า แปลงนี้ก็คือ corn, right?
Yeah.
Corn. You like to eat corn?
Yes.
<laughs>
Yeah.
How much you like?
Very much.
<laughs> Very much.
Very much.
Corn and cucumber and tomato. This we have baby.
Yeah.
อันนี้กำลังเริ่มเป็นหมากนะ ปักข้าวโพด ข้าวโพดสีม่วงนะ ขึ้นง่ายง่าย เป็นหมากพอได้กินอยู่เลยหกเจ็ดฟักบัดยามเอาไปต้ม <laughs> เน้น เน้นความเป็นกิจกรรมเนาะในการปลูกผัก ตื่นเช้ามาก็พากันมาหดน้ำจั่งซี้นะคะก็มีความสุข This veg this vegetable
I don't know.
um oh this ผักขม
Come.
Yes, this ผักขม ผักขมกำลังเริ่มเป็นกำลังเริ่มเป็นผักขมแก้วนะคะ
Okay.
อันนี้ก็ผักขมแก้ว And this one and this one I think broccoli. You see that?
Broccoli, yes, broccoli.
Broccoli, yes. อันนี้น่าจะเป็นแปลงบรอกโคลีนะคะ เอาพากันเอามาลงมันกำลังเริ่มเป็น เดี๋ยวมันใหญ่เดี๋ยวเราก็รู้ให้มันให้ดอกให้ผลเราก็รู้ว่ามันเป็น เป็นบรอกโคลีหรืออิหยัง ปลูกหลายแปลงอยู่ บางชนิดก็ขึ้น บางชนิดก็บ่ขึ้น <laughs> When it's not grow up and we go again นะ <laughs> พู้นน่ะค่ะ
Yeah.
แปลงผักอยู่ข้างบ้าน ของลุงโมนี่ เราก็มาซอยเป็นบางที ตื่นเช้ามาเพิ่นก็มาหดผัก เปิดเพลงฟัง Finish darling this this one this vegetable too
Yes.
is Thai vegetable อันนี้รู้สึกสิเป็นแปลงผักกาด แปลงผักกาด ผักกาดกวางตุ้งฮ่องกงนี่ล่ะ นี่นะกำลังเริ่มขึ้น อืมเฮ็ดแกงอ่อมเนาะใหญ่จักหน่อยนี่จักฝ่ามือนี่ก็เอามาอันนี้ได้ กอตะไคร้ตะไคร้ขึ้นง่ายง่ายเอามาปักมาชำซื่อๆแล้วก็รดน้ำมันมันก็ขึ้น ส่วนหลายก็ร้อยละแปดสิบเป็นพ่อใหญ่รด <laughs> Smile please. What this darling?
I don't know.
อันนี้น่าสิเป็นผักตำลึงมันขึ้นเอง And this flower
Flower, yeah.
you grow by self?
Yes, roses.
<laughs> หม้องใดมีดินแล้วก็ปลูกใส่หมด <laughs> มักปลูกปลูกบักอึบักอึขึ้นง่ายง่ายมีแปลงพริกไทยพร้อมเดะนี่ พริกไทยกำลังเป็นหมากพ่อใหญ่เพิ่นปลูกไว้ <coughs> บัดยามมันขึ้น <coughs> ขึ้นปนกัน <coughs> ในนี้ก็มีผักบุ้ง <laughs> ซัมบะปีหูผึกพู้นน่ะผักบุ้งก็มี
And small pepper.
ข้อยก็มาเด็ดไปแกง Hi. Hello sir.
Hello, good morning.
<laughs> Good morning เทื่อที่สองแล้วลูก
Good morning.
<laughs> What kind of vegetable you grow this?
Uh, hot pepper chili
Hot chili and
and
papaya.
yes,
Papaya, right?
papaya, yes.
Yes. อันนี้ต้นบักบักบักฮุงฮอลแลนด์นะคะ
The trees,
เขาไปซื้อต้นกล้าเขามาปลูก
trees of two months.
Yes, tree of two months. ไปซื้อต้นกล้าเขาที่มันใหญ่ประมาณคืบหนึ่งแล้วเอามาลงดินเลย ขึ้นให้อยู่บักฮุงปลูกอันตามพื้นที่ที่มีอยู่เนาะ And this one tomato เลย
This one tomato, yes, one tomato.
อื ม อันนี้ต้นบักเขือแล้วก็ดอกไม้ บักฮุงกะเพราเอาบนเอาต้นบักชูรสมาลงพร้อม ต้นชูรสหรือผักไชยานะ เวลามันเป็นมันแซ่บๆ This pumpkin
Yeah,
บักอื้อขึ้นง่ายง่าย <laughs> Are you enjoy for this?
sure, sure.
<laughs>
Giving breakfast.
Give this breakfast. Come in please. รดผักพ่อใหญ่มื้อนี้ give garden.
What is kind of vegetable you know?
I don't know.
<laughs> เราบ่ฮู้ว่าต้นหยังข่อยเป็นคนนำมาปลูกเอง ดอกแคเนาะมันกำลังเป็น beautiful นะ
Yeah. Everything beautiful.
เอามาต้น เอามาต้นประมาณคืบ หนึ่ง
You see, you have small chili
Where?
here.
โอ้ข่อยบ่เคยลงมาเบิ่งจักเทื่อนี่บักพริกสี่ห้าเม็ดแล้ว <laughs> ตื่นเต้น
And tomatoes.
ไปซื้อเขาถุงหนึ่งสิบบาทตั้งบักหลายพากันมานั่งปลูกสองเดือนยังได้กิน And tomato. Wow, wow, look, look at this, darling.
Yeah. Yes.
โอ้บักเขือกำลังบักเขือกำลังเขียวกำลังสิเป็นหมากสีแดง ลุงมนุยตื่นเต้นขนาด You excited for this because you like to eat tomato very much?
Very much.
Very much <laughs> and proud.
Yeah.
เบิ่งหน้าเพิ่นเพิ่น Yes, smile, smile, please. <laughs> ความสุขของพ่อใหญ่เพิ่นน่ะมีดอกไม้พร้อมนะคะ มีดอกไม้พร้อม ปลูกดอกไม้พร้อม ก็มีหลายชนิด ตาม ตามขนาดของพื้นที่ที่มีอยู่ ปลูกไป <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นก็รดนี่ดอก ดอกไม้งามงาม ตื่นเต้นเด้บักเขือ นะ Tomato.
Tomato, yes.
Yes, tomato with
And flowers.
and flower, yes, a lot of flower. ขยันขยันพุ่นน่ะ เราปลูกฮอดดอกทานตะวันพุ่นน่ะกำลังเป็นกำลังเป็นดอกงามงาม Sunflower, right? Sunflower, right?
Uh-huh.
You enjoy for this? Hi, hi. <laughs>
I sunflower.
เออเพิ่นมีความสุข ตื่นเช้ามามาหดผัก มีดอกไม้ขึ้นหลายชนิดอยู่ บางชนิดก็บ่ขึ้น Sunflower. And this one, darling? อันนี้ดอกดาวเรืองเนาะ ดอกดาวเรืองจักเขาเอิ้นอิหยัง ภาษาอังกฤษข้อยก็บ่รู้ ดอกดาวเรืองขึ้นดอกหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นพวกบานชื่น พวกอิหยังพวกนี้นะ ขึ้นง่ายแล้วก็สวยๆ เนี่ย It's beautiful flower, beautiful color นะ
Uh, many colors.
Many color. You try to talk, darling.
Yes.
Yes, very
Very nice color.
yes, very nice color.
หนึ่งซองนะเรามาปลูกมันจะขึ้นหลายๆดอก You like this?
Yes, very much.
And this one too.
This one too.
Yes, you see?
Yeah.
You talk, explain them.
Some
Many,
flowers,
many color.
many colors, beautiful colors.
Beautiful color.
Make the house beautiful.
อ่าเฮ็ดให้บ้านสวยงามสดชื่นนะอันนี้ก็คือคนขายเขามีไอเดียนะเขาเอาหลายๆเขาเอาหลายๆดอกเข้ามาในซองอ่า
Yeah. Okay, now.
You can say goodbye, smile please.
Goodbye, goodbye. Have a, have a good day.
<laughs> Have a good day. ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งกิจกรรมประจำวันเนาะแต่ละมื้อเพิ่นก็ประมาณนี้นะคะ ลุงโมนี่ ตื่นเช้ามาก็รดผักเนี่ยค่ะ แปลงผักข้างบ้านเพิ่นสองเดือนผ่านไปก็เป็นผลิตผลให้เราได้กินอาจบกันที่ภาพสวยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจน้าน้อยณอิสราเอลนะเด้อค่ะ เป็นขวัญกำลังใจให้ลุงโมนี่เพิ่นอยากเป็นยูทูบเบอร์ Yes สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปส่ำนี้ก่อนค่ะ ตื่นเช้ามาทำจิตใจให้แจ่มใส เจอกันใหม่คลิปหน้าน้าน้อยณอิสราเอล บ๊ายบาย จุ๊บๆ